เนาะ ต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมา ก็คือเก่าหั่นละ คลิปถัดมา คันผู้นั่นก็ผ่านซะก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ คันผู้เพิ่นนั่นน่ะ ผ่านเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามา บัดนี้สิเข้าฮอดหม่องอันที่เฮาต่อหวายแล้วเด้บัดนี้ สิเข้าฮอดหม่องเฮาต่อหวายแล้ว นี่ เฮาต่อหวาย เฮาสิเข้าฮอดหม่องแล้ว เห็นบ่บุล่ะ หาลางเทื่อก็ได้ หาลางเทื่อก็อาจสิบ่ถืกมุมกล้อง <laughs> ผู้เฮ็ดก็ได้ นี่แหละสำคัญหม่องจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอา สิเริ่มหัดส้นหวายหม่องอันนั้นนะเด้บัดนี้ นี่ หม่องส้นหวาย หม่องอันที่หวายต่อกัน หัดไปเรื่อยๆ พี่น้อง ใกล้สิแล้วละ ก็หัดไปแบบเก่านี่แหละตลอด ได้ก็สิถึงส่ำบ่เนาะบาดนี้ มันสิพอดีอยู่ก็ได้ก็ได้
บ่ได้ซื้อแล้วอ่ะ บ่ได้ซื้อละ บ่อันผ้า
ผ้าอันบ่ได้ซื้อ มันเอามาบ่ได้ ฝนตก มันบ่มีหม่องใส่มา มันก็เลยบ่ได้ซื้อ เพราะว่ามันเอาใส่ในรถมาบ่ได้
เออ แม่ก็เอาไปแล้วซื้อมาไว้
แต่ว่าเขาสิพาเจ้าไปหนองคายอยู่
หัดไปพี่น้อง หัดไปเรื่อยๆ ใกล้สิแล้วละ เหลืออีกสี่ห้าเส้น ลืมบิด ลืมบิดลงไป เด้ ด้ายเฮาตัดมาก็พอดีครับ ด้ายนี่มันบ่มีสูตรสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อ คำนวณบ่ถืกดอก แต่ว่าเฮาก็ตัดเอา เอาเผื่อไว้ เฮากะว่าพอดีแล้วเฮาก็ตัดเผื่อไว้จักหน่อย สิมาสิ ยาวจักหน่อยเฮาก็ตัดออกก็ได้ ส่วน ส่วนซุมนี้เฮาก็ตัดออก มันอยากยาวเด้ เฮาก็ตัดออก ตับ มันอยากจ่งไว้ยาว บัดสิจอด บัดสิจอด คันยาวหลายมันสิไปโคมกันแล้วมันสิเป็นบ่งาม เด้ บัดนี้เฮาก็ เส้นนี้เฮาสิเอาพับเข้านี้บัดนี้ เฮาก็สอดเข้านี้ ดึงรัดเข้ามาบัดนี้ รัดมานี่ปั๊บ นี่เฮาก็มาสอดนี่อีก รัดปลายไว้ ส่ำนี้ก็แล้วละพี่น้อง แล้วแล้วเฮาก็ขอดด้าย เฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ขอให้เฮาเฮ็ดแล้วมัน ด้ายมันอยู่ เฮาเฮ็ดแล้วด้ายมันอยู่ ด้ายมันบ่อันนั่นออก แล้วก็ถือว่าโอเค ด้ายมันบ่ดีดออก บ่ม้ายออก แล้วก็ถือว่าแล้ว เฮาสิใช้วิธีใดก็แล้วแต่ แล้วแต่เฮา แล้วก็ยักติดไว้นำหมู่นี่ล่ะ ยังบ่คัก เฮาก็เอาหลายๆ รอบอีก เฮาย้านมันออกอะ แต่ว่าส่ำนี้มันก็บ่ออกดอกว่า ส่ำนี้ก็พอละ ใส่ไฟจุด ระวังตอนจุดนี่ล่ะ มันอยากสำคัญในตอนเฮาจุดเนี่ย มันสิไปไหม้โดย นี่พี่น้อง นี่คือม้วนกวดครัวเด้อ นี่ เฮ็ดให้เบิ่งชัดๆ ผู้ที่เพิ่นอยากเห็นชัดๆ ก็เอาให้เบิ่งสองคลิปต่อเนื่องกันเลย คลิปเดียวมันสิยาวโพด นี่ ปากคันมันบ่มนเฮาก็บีบเอา นี่ คันมันบ่มนเฮาก็บีบ คันตอกซั่งมันถี่ ตอกซั่งตอกย่างมันถี่ เวลาเฮาม้วนมันสิงาม เป็นเกล็ดคือกันกับอันหางจระเข้เนี่ย เนี่ย มันสิพับเป็นยัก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 ไป พี่น้องเบิ่งเอา ผู้เฒ่าบางคนเพิ่นเฮ็ดก็ เพิ่นเฮ็ดตอกซั่งห่าง แล้วเพิ่นก็ดึงก็บ่อันนั้นปานใด มันบ่เป็นระเบียบ บ่อันนั้นปานใด มันก็คือว่าล่ะ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก ก็เพิ่นเฮ็ดได้ส่ำใดก็เป็นเรื่องของเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดดีๆ ตอกซั่งถี่ๆ เฮ็ดดีๆ นี่ มันก็ออกมามันก็สิงามอยู่ นี่เด้ มันก็สิเป็นเกล็ดงาม นี่คือม้วนกวดครัวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่อยากเบิ่งม้วนกวดครัวแบบชัดๆ แบบช้าๆ ละเอียดละเอียดก็ มื้อนี้ก็ถือว่าเอาให้เบิ่งจนละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการเฮ็ดงา เฮ็ดกง เฮ็ดกงงา แล้วก็เฮ็ดงาใส่ แล้วก็เฮ็ดหู แล้วก็ใส่สายพาย นี่ล่ะของเฮาก็ได้ลายอีหลง งามบ่งามก็พี่น้องก็เบิ่งเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมคือเก่าหั่นล่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันอีก คลิปต่อไปสิเป็นการเฮ็ดนั่น เฮ็ดงาใส่ปลาข่อ ว่าสิเฮ็ดงาใส่ปลาข่อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ก็สวัสดีครับ